โอ เอส การละครขอนำเสนอ นิยายรักโรแมนติกคอมเมดี้แห่งปี แม้แต่มดยังตายยกลัง น้ำตาลยังเค็มเป็นเกลือ กับเรื่องราววัยใสของ zbingz ไอดอลสาวสุดป่วน และประธานชมรมเกมสุดป๊อปกับหนังสือเล่มแรกของ OS fiction ในรูปแบบดิจิตอล
แป้งเด็กสาวดาวโรงเรียนชั้นม.ปลาย ที่ต้องบังเอิญมาเจอกับนายป๊อปเกมเมอร์หนุ่มจอมกวนประสาท เมื่อพระเจ้ากลั่นแกล้งทำให้ฉันต้องเจอกับนายนี่แทบตลอดเวลา จะบ้าตาย แล้วฉันจะต้องหนีตาบ้านนี่ไปถึงเมื่อไหร่กันนะ
ไม่รู้ว่ายายเพี้ยนนั่นจะจงเกลียดจงชังอะไรกันนักกันหนา คอยดูนะ ถ้าเจอหน้าจะป่วนให้ยับเลย <laughs>
แม้ว่าจะต้องจำใจเข้าชมรมเกมจากการขู่บังคับของนายป๊อปแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าการเป็น caster นี่ก็สนุกอยู่เหมือนกันแฮะ
เมื่อความใกล้ชิดและความทรงจำวัยเด็กทำให้ความสนิทสนมก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้ามีบทรักในเรื่องคงเป็นบทตบจูบแล้วละก็มันโหดมันฮาขนาดนี้
แหมแต่อะไรๆก็คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นหรอกมั้งเมื่อความลับบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้นมันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดป๊อปนายนี่มันจอมมารบูกับชาติมาเกิดแท้ๆเลย
แล้วเรื่องนี้จะจบยังไง ลูกสมุนแก๊ง โอ เอส ทั้ง สี่ อย่างออตโต ชาโม เนครอส และจุ๊บแจงจะช่วยเรื่องนี้ได้ไหม ต้องติดตามในเจ้าหญิงสบิ้งปิ๊งรักนายสุดป๊อปกันแล้วนะครับ
สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับและอยากเป็นเจ้าของจับจองนิยายรักเรื่องนี้ สามารถหาซื้อได้ในงานวันเด็ก Caster Day ในวันที่ สิบสี่ นี้ที่จัดขึ้นที่ชั้น หก Union Mall เราจะเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ในรูปแบบ อีบุ๊ก เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง เรายังแถมฟรีโปสการ์ดเซตอีก ห้า ลายและ standee อีกหนึ่งแบบด้วย มีเฉพาะงานนี้เท่านั้นนั้นนั้น
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่แป้งก็จะมาเชิญชวนน้องๆนะคะ ให้ไปงาน Caster Day วันเด็กแสนสนุกกันค่ะ ในงาน Caster Day Kids Day นั่นเอง วันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่ Union mall นะคะชั้น หก งานนี้เนี่ยไม่มีทั้งรถถังนะคะ ไม่มีเก้าอี้นายกค่ะ ไม่มีเครื่องบินรบ แต่ว่าเรายก caster เนี่ยมาสอนวิชาให้น้องๆได้สนุกกันสุดๆเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะยังพบกับงานเปิดตัวหนังสือ fiction อีบุ๊กของพี่แป้งเล่มล่าสุดเลย ชื่อเรื่องว่าเจ้าหญิงสะบิ้งปิ๊งรักกับนายสุดป๊อปนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องลองมาดาวน์โหลดอ่านกันดูได้ที่บูธ True Book นั่นเอง ปิ้ง แล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นรับเจ้ารูปนี้นะคะ ซึ่งมีเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้น อัดกรอบสุดเก๋เลย แถมยังมีลายเซ็นของพี่แป้งด้วย มาลุ้นรับกันได้ที่เวทีเลยนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ค่ะ พี่แป้งจะแจกรางวัลด้วยตัวเองเลยนะ และต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าในงานนี้เนี่ยมีกิจกรรมตักไข่ได้การ์ดค่ะ ซึ่งมีการ์ดลายใหม่ๆให้น้องๆได้สะสมถึง สิบเจ็ด ลายด้วยกัน ชอบ caster คนไหนนะคะ ก็มาลุ้นรับการ์ดใบนั้นได้เลย และยังมีกิจกรรมสนุกๆ อย่าง Lucky Draw ลุ้นรับรางวัลใหญ่เลยนะคะ อย่าง Gaming Chair จากนัมโว และ Gaming Set ต่างๆ จาก Red Dragon ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ พลาดไม่ได้กับสินค้า caster งานนี้เนี่ยมีสมุดลายใหม่ของพี่แป้งออกมาด้วยนะคะ และเจอกันที่งาน Caster Day นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ